คลิปนี้เป็น แนวทางเลขรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหานะครับ หนึ่ง สค นะครับ หนึ่งสิงหา เป็นแนวทางนะครับ นะครับ ก็สายวิ่งสายรูดนะครับสายวิ่งสายรูดเป็นสองกับสาม สองกับสี่นะครับขออภัยนะ วิ่งรูดของเราเนาะ ใครที่ชอบวิ่งรูดรัฐบาลนะ วิ่งรูด สอง กับสี่ นะครับ สองกับสี่นะครับใครชอบสี่แล้วก็ชอบสองนะครับ นี่นะครับสอง นะครับใครจะเล่นสี่ก็ได้นะครับ ลองดูนะครับเผื่อมาบนล่างเลยนะ เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทาง จะลงเลขสูตรแล้วก็จะเป็นมีสามตัวสามตัวก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าชุดแต่ก็จะตัดให้เหมือนเดิมนะครับจะฟันให้นะครับว่าตัวไหนจะมาเนาะ แนวโน้มว่าจะมานะครับทุกท่านนะเป็นแนวทางให้นะครับหวยมีเข้ามีหลุดนะครับหวยมีเข้ามีหลุด ก็จะลงเป็นเลขสูตรให้ นะครับลงเป็นเลขสูตรให้เหมือนเดิมแล้วก็เลขตารางนะครับใครที่ตามอยู่งวดที่แล้วมาเจ็ดศูนย์นะครับทุกท่านนะ งวดที่แล้วมาเจ็ดศูนย์นะ มาดูงวดนี้มีเลขเบิ้ลด้วยนะครับงวดนี้วันอาทิตย์ออกวันอาทิตย์นะครับระวังเลขเบิ้ล นะครับดูให้จบนะครับดูให้จบนะ เลขสูตรลงเลขสูตรแล้วกันนะครับเลขก็จะมีอยู่สองชุดด้วยกัน นะครับ เลขสูตรก็จะมี สี่สาม นะครับ สี่สี่ ดูนะครับจะเบิ้ลไหมนะครับ งวดนี้เนาะไม่เบิ้ลนานแล้วเนาะ สี่ห้า สี่เจ็ด แค่นี้นะครับรัฐบาลนะครับเลขรัฐบาลไทย เดี๋ยวก็จะลงสามตัวให้เหมือนเดิมนะครับ ดูตัวที่ชอบตัวฟัน นะครับ ที่ชอบนะ ก็จะมีอยู่ตัวนี้นะครับ สี่เจ็ด นะ สี่เจ็ด งวดที่แล้วฟันไม่ถูกตัวนะเจ็ดศูนย์ ซื้อติดไว้ก็ได้ครับแค่ใครที่ชอบเลขสูตรก็ซื้อติดไว้ก็ได้นะ ซื้อติดไว้ก็ได้เพราะว่างวดที่แล้วมันมีแค่สี่ชุดเหมือนกัน นะครับใครจะตามเลขตารางก็ตามนะ สี่เจ็ดสี่สาม นะครับ ฟันให้สองชุดเนาะ ฟันให้สองชุดพอ เดี๋ยวเรียงเลขสามตัวให้นะ สามตัวของเราก็จะมีด้วยกันอยู่เก้าชุด นะครับ หนึ่งหก สอง นะครับ ห้าหก แปด หนึ่ง หก เจ็ด ห้าสอง สาม หนึ่ง เก้าสอง หนึ่งสอง เจ็ด ครับ หนึ่งเก้า เจ็ด เก้าสี่เจ็ด แล้วก็ตัวนี้นะครับ หนึ่งสองสี่ นะครับ เป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางให้นะครับเลขรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหา นะครับรัฐบาลไทย นะครับ ลงเลขตารางให้นะครับลงเลขตารางให้ เดี๋ยวลงเลขตารางให้นะครับทุกท่านนะ เลขตารางงวดนี้นะครับตรงกับเลขกำลังวันด้วยเนาะ ดูให้จบนะครับทุกท่านนะ ใครที่ตามเลขตารางนะ ก็จะมีเลขเบิ้ลเหมือนกันนะครับเลขตารางก็จะมีเบิ้ลเหมือนกันนะเรางวดนี้เราฟันสองนะ งวดนี้เราฟันสองนะครับ ก็จะมีสองสอง นะครับ แล้วก็ สองสี่ ครับผม มีสองเจ็ดเจ็ดจะมาอีกไหมครับเจ็ดมาอีกไหม แล้วก็สองแปด เป็นไปได้เลขบนน่าจะมีหนึ่งนะ ตามตามสูตรตามความคิดเนาะ นี่คือเลขตารางของเรา นะครับ เคยเข้าบ่อยนะครับเลขตาราง สองสี่สองเจ็ด นะครับ เลขชุดสามตัว นะครับ ซื้อติดไว้ห้าบาทสิบบาทก็ได้ครับถ้ามาตรงก็ได้เยอะนะ ห้าสองสาม นะครับทุกท่านนะ หนึ่งสองสี่นะครับจะฟันให้เนาะ ก็หนึ่งสองเจ็ด และอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น หนึ่งหกสอง นะครับ เลขรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับขอให้ทุกท่านโชคโชคดีไปกดติดตามเพจนะครับเพจอภัยเนาะ เพจอภัยนะครับทุกท่านนะ กดติดตามเพจไปดูและสดโค้งสุดท้ายอีกทีนะครับ นี่ก็จะลงเป็นให้แนวทางก่อน นะครับก็จะเป็นเลขชุดตัวนี้แหละนะครับเลขตารางแล้วก็ตัวฟันนะครับทุกท่านขอให้โชคดีขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับสวัสดีครับ